ครับนอกจากการกำหนดค่าเริ่มต้นของปฏิทินก่อนสร้างนัดหมายแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะทราบก็คือ การเรียกดูปฏิทินของนัดหมายในรูปแบบต่างๆนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปคลิกที่ Calendar ก่อนใน Navigation Pane นะครับ จากนั้นนะครับ ภายใต้แท็บ Home นะครับ ให้เราลองดูนะครับ พื้นที่ด้านล่างเนี่ยนะครับ เป็นพื้นที่สำหรับใส่นัดหมายนะครับ โอเค ลองดูข้างบนนะครับ แท็บ Home แล้วก็มี Arrange เนี่ยนะอ่าโดยปกติแล้วนะครับ เขาก็จะแสดงเป็นวันในรูปแบบวัน อันนี้คือดูได้ทีละวัน Work Week นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็เป็นแบบอะไรครับ วันทำงานในสัปดาห์ ถ้าเป็น week ก็เป็นแบบ เจ็ด วัน ถ้าเป็น month นะครับ ก็คือเป็นรูปแบบเดือน ก็คือดูภาพรวมนะฮะ ภาพรวมทั้งเดือน ภาพรวมทั้งสัปดาห์ ภาพรวมเฉพาะสัปดาห์ของวันทำงาน หรือเฉพาะวันนี้นะครับ ก็เลือกให้ถูกนะครับ โอเคนะครับ